วันนี้ อี พี ที่สาม ปานีก็จะมาพูดถึงความแตกต่าง หลังจากที่ปานีได้กิน ยูออกซี่ บวก ยูนิแดก เข้าไปค่ะ ยูออกซี่ คืออะไรคะ ยูออกซี่ นะก็คือเป็นออกซิเจนที่ไปเสริมนะคะให้กับปอดโดยตรงทำให้เราสามารถหายใจได้โล่งขึ้นโล่งทำให้เราสามารถหายใจได้โล่งมากขึ้นนะคะพักผ่อนสบายๆนะไปดีท็อกตับดีท็อกระบบไหลเวียนในเลือดนะอันนี้ดีมากๆเลยนะสำหรับ ยูออกซี่ ประมาณนี้ทำให้ปานีนะมองเห็นความแตกต่างของตัวเองชัดเลยจากเมื่อก่อนเส้นเลือดของปานีไม่มีนะ เออเส้นเลือดของปานีไม่มีไปนอนโรงพยาบาลกว่าที่คุณหมอหรือคุณพยาบาลจะเจาะเอาเลือดไปตรวจหรือว่าจะอ่า เข้าน้ำเกลือให้เนาะ โอ้โหเอายางมารัดเอาหนังยางมารัดทุบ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  เหมือนแขนจะหักเลยอะถึงจะสามารถเอาเลือดของปานีได้นะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแค่วางแขนในระดับที่สูงขึ้นมาหน่อยนะแต่ในแนวระนาบเนี่ยจะเห็นเส้นเลือดของปานีฟูขึ้นมาเลย เออนะคะแสดงว่าถ้าสมมติว่าจะไม่อยากไปนะถ้าสมมติว่าปานีมีอ่าได้ไปโรงพยาบาลคุณหมอไม่ได้ตบแขนปานีแล้วอ่ะเพราะว่าเส้นเลือดมันพร้อมมากเลย เส้นเลือดพร้อมสู้นะอันนี้เราพูดเป็นขำๆนะแต่เป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะที่ปานีเห็นเส้นเลือดตัวเองก็โอ้มันมันเห็นข้อแตกต่างจริงๆนะแล้วก็ที่เคยอ่ะที่สังเกตเนาะ ก่อนก่อนหน้านี้ ระยะที่เราป่วยมาเนี่ย รวมๆยี่สิบปีอะเชื่อไหมคะพี่ๆร่างกายของปานีไม่มีไม่มีความร้อนเลยนะมีแต่ความเย็น ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นหน้าร้อนจะตายปานีก็ไม่ได้ร้อนร้อนแต่มันไม่ถึงขั้นต้องเปิดพัดลม เออนะคะเราต้องแยกกันนอนพ่อแม่ลูกเลยนะ เพราะว่าอะไรคะเขาไปทำงานตอนกลางวันเขามานอนเขาร้อนเขาเปิดพัดลม ลูกสาวไปโรงเรียนนะคะมาเขาก็ร้อนเขาก็เปิดพัดลมใช่ไหมไอเราอะนอนตรงกลางนะตอนสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะคะสิบกว่าปีที่แล้วเรายังนอนอยู่ในเตียงเดียวกันอยู่อยู่ในที่เดียวกันอยู่เนาะพ่อแม่ลูกนะคะ เออแต่พอได้ ตอนดึกๆอ่ะเราหนาวไงปานีหนาวก็จะลุกไปปิดพัดลม แฟนกับลูกเหงื่อท่วมตัวเลยมาเปิดพัดลม ไอ้พอเขาหลับ <laughs> แอบไปปิดพัดลมอีก จนเกิดกลายเป็นเรื่องทะเลาะทะเลาะกันอ่ะในที่นอนเออทำไมเขาร้อนจะตายไอ้เราก็บอกว่าเราหนาวทุกวันนี้ก่อนที่จะทานยายังเป็นอยู่นะ เรานอนอยู่นี่นอนคนเดียวแต่ได้ยินเสียงพัดลมจากลูกชายได้ยินเสียงพัดลมจากพ่อ ดึกดึกดื่นประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มแหละปานีจะเรียกเลยนะ เออปิดพัดลมหน่อยปิดพัดลมหน่อย <laughs> ขำมากเลยนะปิดพัดลมปิดพัดลม ก็บอกว่าอะไรอะแม่ทำไมมายุ่งกับผมจะให้ผมปิดพัดลมทำไมก็แม่หนาว อากาศมันเย็นแล้วไม่หนาวเลยทำไมเปิดได้ทั้งคืนก็บอกว่าโอ๊ย แม่ มาดูสิเหงื่อท่วมตัวอยู่นี่เออขำนะแต่พอได้ทานยา อาหารเสริมนี้เข้าไปทำให้ปานีรู้สึกว่าเออความต้องการพัดลมมันมีแล้วนะมันรู้สึกร้อนโดยเฉพาะฝ่าเท้าเนี่ยเมื่อก่อนจะเย็นเจี๊ยบเลยนะตอนนี้ฝ่าเท้าปานีเริ่มร้อนแล้วก็มีมีแดงละเลือดจากเมื่อก่อนจะซีดๆนะคะจากเมื่อก่อนฝ่าเท้าของปานีขอขออนุญาตนะคะฝ่าเท้าของปานีจะซีดจะไม่มีเลือดจะไม่มีเลือดฝาดแต่ตอนนี้มองดูมือมองดูฝ่าเท้าเหมือนมีอะไรเลือดแดงละเลือดเป็นเลือดฝาดเนาะถือว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกับว่าระบบไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้คือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่ปณีคิดได้คิดได้ข้อไหนปณีก็จะมาอัดคลิปบอกแบบนี้แหละเพื่อที่จะให้พี่ๆเห็นความแตกต่างของปณีว่าเออในแต่ละครั้งที่ปณีมาพูดมาแบ่งปันมันมีอะไรที่ข้อแตกต่างเกิดขึ้นบางทีอ่ะการที่เราอัดคลิปแรกๆไม่ได้คิดถึงตัวนี้นะแต่พออัดคลิปลงไปคลิปหนึ่งคลิปสองอ้าวอันนี้เออใช่เรายังไม่ได้บอกพี่ๆเลยนะคะว่าอ่าผลจากเมื่อก่อนนะคะนั่งเนี่ย นะร้อนเท่าไหร่ปานีก็อยู่ได้นะตอนกลางคืนปานีไม่เคยเปิดพัดลมเลยค่ะแต่ทุกวันนี้ต้องเปิดพัดลมนะคะทุกวันนี้ต้องเปิดพัดลมนั่นหมายความว่าสุขภาพร่างกายของปานีมันมีมันมีธาตุไฟขึ้นมาแล้ว ระบบเผาผลาญต่างๆเริ่มดีแล้วจากเมื่อก่อนไม่ค่ะหนาว หนาวนะคะร้อนแค่ไหน ร้อนแค่ไหน ก็ถ้าเขาร้อนเนาะถ้าพูดถึงเขาร้อนปกติเขาร้อนก็ต้องเปิดพัดลมปานีอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะคะแต่ถ้าหนาวเลยทีเนี้ยคำว่าหนาวเนี่ยอุ๊ยปานีจะหนาวกว่าใครเลยนะปกติเขาร้อนเราก็หนาวอยู่แล้วทีนี้หน้าหนาวโอ้ยเป็นอะไรที่ปานีต้องใช้ ฮีตเตอร์อ่ะ อ่ะพี่ๆรู้จักฮีตเตอร์ใช่ไหมคะพัดลมที่มาทำให้ร้อนน่ะนะฮีตเตอร์ความร้อนเอามาเป่าเลยนะ ตอนนั้นน่ะเออตอนนั้นน่ะปานีจะเปลืองไฟมากเลยเพราะต้องใช้ฮีตเตอร์เอามาปลายเท้าเปิดขึ้นมาอังขึ้นมาหาตัวเองถึงจะนอนหลับได้แต่ถ้าไม่ใช้ฮีตเตอร์นอนไม่ได้แต่คาดว่าถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ หนาวนี้คงจะไม่พึ่งฮีตเตอร์ละนะคะเพราะว่าร่างกายของเราสร้างความสร้างอุณหภูมิความร้อนได้เองแล้วแล้ว ทีนี้กลับกันค่ะไปมองว่าทำไมปานีต้องใช้ฮีตเตอร์เวลาไปอาบน้ำยิ่งหน้าหนาวเวลาไปอาบน้ำเท้าเราเย็นอยู่แล้วไปเจอน้ำถึงจะเจอน้ำอุ่นก็จริงนะเราอาบน้ำอุ่นก็จริงนะแต่พอกลับมามันก็จะมีไอความเย็นอยู่นะเมื่อเท้าเปียกใช่ไหมคะเมื่อน้ำอุ่นแล้วมันผ่านตัวแล้วมันก็จะเกิดอาการหนาวเย็นจะเย็นขึ้นมาเรื่อยๆบางทีเย็นเย็นขึ้นมาเลยเข่าเลยนะเย็นขึ้นมาเลยเข่าจะทำให้นอนไม่หลับ ถ้าใครเคยเป็นอ่ะจะรู้สึกเลยนะถ้าเย็นขึ้นมานะเย็นในเท้าเนี่ยเย็นเชียบเลยนอนไม่หลับ นะคะ ต้องอาศัยฮีตเตอร์ค่ะที่จะมาทำให้ร้อน แต่ตอนนี้เหมือนว่าความร้อนจะสร้างได้เองแล้ว <laughs> นะคะเป็นอะไรที่ดีค่ะเป็นแนวโน้ม ไปในทางที่ดีนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ มาอัปเดตเดี๋ยวปณีมาพูดให้ฟังอีกนะปณีอยากจะบอกพี่ๆเออว่ามันมีความแตกต่างแตกต่างจากตรงนี้จริงๆจากเมื่อก่อนไม่เคยเปิดพัดลมเลย เออตัวเองไม่เปิดยังไม่พอนะ <laughs> ไปว่าเขาด้วยอ่าไปว่าไปว่าลูกๆไปว่าคนอื่นโอ้ยเปิดพัดลมดึกสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วมันอากาศเย็นแล้วทำไมไม่ปิดที่ไหนได้เขาบอกว่าแม่ผมน่ะต้องทำงานอ่าบางทีก็อยู่แดดทั้งวันขึ้นหลังคาทั้งวันนะหรือว่าตรงนั้นอ่ะมันแดดมันร้อนนะ นะพอมานอนมันก็ต้องร้อน ผมก็ต้องเปิดอ่าปณีก็บอกว่าเปิดทำไมแม่ยังไม่เปิดเลย <laughs> ขำตัวเองมากเลยนะนะคะอันนี้คือ ยู ยูออกซี่นะคะยูออกซี่สามารถทำให้เป็นคนเย็นๆให้กลายเป็นคนร้อนได้แต่ไม่ใช่อารมณ์ร้อนนะคะแต่เป็นร่างกายของเราสามารถสร้างอุณหภูมิได้เองแล้วอันนี้คือข้อดีปณีถือว่าเป็นข้อดีเลยนะคะสำหรับคนที่หนาวคนที่ไม่มีบ้านปณีจะเรียกว่าไอคิงเนาะไอคิงหรืออุณหภูมิในตัวนี่แหละ อ่าบ้านปณีอ่าอุณหภูมิในตัวเนี่ยนะถ้ามีต่ำๆมันก็จะหนาวมันจะเย็นใช่ไหมคะเหมือนเส้นเหมือนเลือดแล้วก็จะเดินไม่สะดวกแต่ตอนเนี้ยนะอุณหภูมิในร่างกายของปณีเริ่มดีขึ้น อ่าเห็นได้ชัดเจนนะเห็นได้ชัดเจนนะคะมาดูต่อไปว่า อี พี เนี่ย มาดูต่อไปค่ะว่า อี พี หน้าปณีจะมาแบ่งปันอะไรนะคะเพราะว่ามันคิดได้ทีละข้อค่ะพี่ๆคิดได้ทีละข้อแล้วมันเห็นผลจริงๆนะถึงอยากจะบอกต่อเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้สำหรับหลายๆคนกำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะเสริมอาหารมาช่วยสามารถกินควบคู่กับ สามารถกินควบคู่กับยาประจำได้นะแต่ตรงนี้จะมีข้อห้ามอยู่ข้อหนึ่งก็คือคนที่นะรับประทานยาละลายลิ่มเลือดเนี่ยไม่สามารถทาน ยูออกซี่ได้นะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน นะคะคนที่ทานยาประจำที่เกี่ยวกับ ละลายลิ่มเลือดเนี่ยไม่สามารถทานยูออกซี่ได้อันนี้เข้าใจตามกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ